ก็ได้ลูกสาวคนหนึ่ง
โอ้นี่คือมาขอเพิ่นขอลูกได้ลูกสาวจริง
<laughs> แม่น
ตอนนั้นขอลูกปู่ขาว
วัดภูขาวบ่
ครับเป็นไปแต่ไหนที่
โอ้วัดภูขาวนี่จริงๆแล้วเราบ่ได้ชื่อปู่ขาว
เพิ่นชื่อจังไดครับ
แล้วชื่อว่าปู่ศิลป์
ปู่ศิลป์
ครับปู่ศิลป์ เพราะว่าก่อนหน้านั้น ผมแต่งงานแล้วประมาณ11 12 ปี
มีคนมาหา
แล้วมันบ่มีลูกก็เลย สิมีกฐินทั้งบางฉลงมาทอดก็เลยผมก็ได้มาเป็นลูกมือเฮ็ดแท่นพระพุทธรูปซอยเพิ่นอยู่นี่
จ้ะ
เท่านี้ก็เลย มื้อหนึ่งมากินข้าวเที่ยงก็เลยไอ้ เจ้าที่นี่แหละปู่ศิลป์นี่แหละมาเข้าสิงไอ้สร้างเฮ็ดแท่นพระพุทธรูป เพิ่นก็ละบอกว่าข้าจากได้ยังไงมาขอนำเพิ่น พอแล้วงานผมก็ไปซื้อส้มมากิโลหนึ่งแล้วมาขอนำเพิ่น
ลูกสาวหรือขอลูกอะไร
ขอลูกสาวได้ลูกสาวตอนนี้มันก็15 16 ปีแล้ว
15 16 ปีแล้วนานเลยเนาะ
ครับ เพราะว่าผมเป็นคนมา เฮ็ดแท่นพระพุทธรูปซอยเพิ่นเจ้ากฐินมาจากบางฉลงมาทอดอยู่นี่นะ
ครับ
ก็เลย กินข้าวเที่ยงกลางเว้นในเจ้าที่นี่เข้าสิงสร้างเฮ็ดแท่นพระพุทธรูป
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากได้หยังให้มาขอนำเพิ่น ผมก็เลยได้มาขอนำเพิ่นกัน
เลยมาขอดูแต่ก่อนไม่มีลูก
บ่
ไม่ลูกชายลูกสาวไม่มีเลย
บ่มี ผม11 ปียังบ่ทันมีลูกเลยไปถามหม้องใดเขาว่าบ่ได้
โอ้แต่งงาน11 ปีไม่มีลูก
ครับ
ไม่มีวิธีอื่นแล้วก็เลยต้องมาขอปู่ดู
ก็เลย หมดหวังอ่ะบ่มีหม้องไปแหละพอดีก็เลยได้มา เฮ็ดงานซอยเพิ่นอยู่ในวัดก็เลยบัดนี้ เพิ่นก็ได้มาเข้าสิง ที่เว้าให้ฟังนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยได้มาขอ ก็ได้
โอ้ได้ลูกสาว
ตั้งแต่มื้อนั้นได้มาเลย ได้ลูกสาว
และเลขงวดที่แล้วก็ได้เหมือนกัน
เลขบ่ได้บ่ได้ซื้อนำเพิ่นซื้อมาเบิ่งนำเพิ่นแต่บ่ได้ซื้อ
แล้วงวดนี้ชอบยังนี่ท่านผู้ใหญ่เนาะนี่
งวดนี้ก็เอาก็นำเพิ่นนั่นแหละ
สองโหกับ
<laughs> ครับ
ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อันนี้ท่านผู้ใหญ่อยู่
แต่ว่าคัน มีความจริงใจกับเพิ่นกับอิหยังไอ้แบบซื่อสัตย์ต่อเพิ่นนี่ขอหยังได้เบิดครับ
แม่นบอก
ครับ
วิธีขอยังไงบ้างครับมาที่ศาลปู่
ก็ มันอยู่ที่จิตใจเฮาล่ะ
ครับ
จิตใจที่บริสุทธิ์ที่ว่าเฮาสิตั๋วเพิ่นหรือบ่ตั๋วแล้วเฮาสิให้เพิ่นหยังเฮาก็เว้าไปตามซื่อสัตย์ของเฮานั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้
ครับนี่ผู้ใหญ่
ผมบ่เคยเชื่อถือได้ว่าเรื่องนี้มันมีจริงแต่ผมมาเจอกับผมเองนี่
ครับ
ได้
ตอนลูกสาวอายุจากปีอะไรตอนนี้
16 ปีแล้ว
16 ปีเรียนอยู่
ครับอยู่ม.5 เมื่อนั้นมันมาอยู่มื้อมาบวงสรวงวังรอบแรกมันมาอยู่นี่ มันมาเบิ่งอยู่
แทบจะเป็นลูกสาวของปู่ขาวเนาะเพิ่นให้เนาะ
ครับ
เรียนเก่งไหมลูกสาว
ก็บ่ถึงกับเก่งดอกแต่ว่า พาไปหาผ้าป่าไปรถชนกันอยู่มอบันไดมาปากซอง รถปิกอัพชนกับรถพ่วงน้ำมัน
โอ้
มันยังน้อยๆอยู่พวกแต่เนี่ยไปน้ำพอพาไปลงไปหาปลาปลา
แต่ว่าเป็นอย่างเลย
<laughs> ว่าเป็นหยัง
โอ้
ว่าเป็นหยังว่าคนพากับว่าเป็น แต่ว่ารถนั่น ไอ้
เละหมด
คอกน้ำมันทะลุเข้าทั้งหน้ากระจกพุ่งเข้ามาเลย รถมันขึ้นหม้อบันไดมา หมุนอยู่หัน
แสดงว่าปูเป็นซอยปกปักรักษาแล้วเนาะ
ครับครับเพิ่นซอย
อ๋ออันนี้
ผมเป็นหยังพ่อคน
นี่ก็เกิดศรัทธาปู่ขาวมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับลุง
ครับครับผมศรัทธาเพิ่นเป็นคนแรกๆเพราะว่าผมเป็นคนได้ผลประโยชน์จากเพิ่นคือขอลูกจากเพิ่นได้
อ๋อ พอลูกสาวได้
ครับผมก็เลยเลี้ยงมาตลอดหนึ่งศาลนี่มาตลอดแท่นสูงๆนี่แท่นนี่ผมก็เฮ็ดต้นนั้นผมก็เฮ็ด
อ๋อ
ว่าเฮ็ดให้เพิ่น
เป็นสร้างเฮ็ดอยู่นี่ด้วย
ก็เป็นสร้างเฮ็ดศาลานำ
อ๋อ
ศาลาหลังนี่ ถ้าพี่น้องเฮ็ด
ปูครับ ปูท่านอยากได้อะไรต่อไปทุกวันนี้ครับอยากได้อะไรเพิ่ม ท่านเคยมาซื้อไหม
กันเติมกับตอนนี้ก็ มันก็ ถนนหนทางเขาก็บ่เจริญหยังอยากได้หินคุกหรือว่าลาดเป็นคอนกรีตเข้าทางศาลงศาลาไปหาศาลานี่แหละ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นจะมาซอยเรื่อยๆเนาะ
ไป
เพิ่นจะให้กี่งวดนะท่านผู้ใหญ่เพิ่นจะให้นี่กี่งวดนี้
เอาเพิ่น ทั้งผู้เพิ่น
ซื้อ
ส่งเพิ่นก็บอกว่าที่แรกเพิ่นว่าใส่19งวดพุ่นเด้
ครับ
แต่ว่ามันก็มันพลาดแค่งวดว่างหันมันก็มาถืองวดนี้ แต่ว่างวดนี้ก็บ่ฮู้เด้
ครับ
<laughs> แต่ว่า
รอติดตามเนาะ
ครับครับโปรดติดตามต่อไป
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากเด้อนะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีสัมภาษณ์ครับผม
พูดจริงทำจริงขอเลยครับได้เพิ่น
ได้เลยเนาะ
ครับโอเคเลย
ครับผม
ผมบ่เคยเชื่อแต่ผมก็ต้องเชื่อ
ครับผมภูเขามาจากไหนแม่ภูเขา มีเพิ่นคุยว่าท่านอยู่นี่บ่มีภูมิอยู่นี่บ่
โอ้แต่ได้ยินเพิ่นว่าด้นแล้วเด้
ว่าจากไหนแม่เล่าฟัง
สมัยแต่เพิ่นเฮ็ดวัดพุ่น
จ้ะ
เพิ่นมาเข้าอันนี้ เกิดมาก็เห็นโลดเนาะแต่กี้มันรกแหม
อืม
ก็เห็นต้นพอกต้นหยัง
เป็นภาษาเนาะ แต่กี้เป็นภาษา
เป็นต้นเป็นป่าช้าตรงนี้เนาะ
ภาษา
อืมแล้วผู้
ทางมันมีทางอ้อมจั่งซั้นจั่งซั้น
อ๋อภูเขามาจากไหนครับภูเขาที่ว่าเพิ่นนะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันใหญ่ก็บ่รู้ยายก็อยู่บ้านนี้อยู่แต่บ่รู้
อ๋อ จ้ะ
ตอนนั้นเพิ่นมาเฮ็ดวัดใหม่ๆเพิ่นก็ขอลูกเพิ่นก็ได้อยู่เดะหั้นบ่รู้ว่าเพิ่น มีรู้เลขรู้เบอร์จั่งใดก็บ่อันนี้ดอก
แต่เพิ่นให้เลขนานแล้ว
ก็หลายงวดแล้วตั่ว
หลายงวดแล้ว
แต่คนฝันนั่นก็เคยฝันเรื่อยๆอยู่
ฝันเห็นภูเขานะแม่
คนในบ้านนี่ล่ะเพิ่นฝัน
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าอยู่หั้นแต่เพิ่นก็ยามทำบุญทำหยังเพิ่นก็เอามาอั่นถวายอยู่เดะ
จ้ะ แต่งวดนี้แม่ฝันไหม
โอ้บ่แต่ถูกยังบ่ถูกนำเพิ่นหั้นแต่เอ๊อะนำเพิ่น
โอ้แต่เลขแม่ชอบเลขไหนเลขที่ได้เมื่อกี้นี้ชอบไหม
ก็บ่ชอบปานใดดอกเพราะว่าบ่ค่อยเล่นเลขทุนมันบ่มีทุนบ่หลาย
บ่ค่อยเล่นเลข อ๋อ
หมอลำก็ยิ้มเรื่อนใบหน้าก็สงสัย บัดถลามจากห่านน้ำตาย่อยหมู่บ่เห็น แฟนนั้น สองบ่เห็น ใครหนอ เป็นเช่นหมอลำดังฉันบ้า ง มันไม่ต่างกับละครหรือในหนัง ขึ้นเวทีร้องเพลงให้แฟนฟัง ส่วนเบื้องหลังโอ้สู้ใครรู้ดี อยากมีแฟนสักคนก็ จนหนัก ไม่มีใครมารักน่าสงสาร ที่เอวรอนเรร้องเพลงมาช้านาน ถ้ามีงานไปหา มาทันที ละคันลำ